ค่ะกราบสวัสดีเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆอ่าแอดบ่ทันอีหลีเนาะค่ะ ค่ะ เอาตามท่านเนาะพี่น้องเนาะได้ตามเอาเอาตามได้เนาะค่ะ อ่าคลิปนี้จะลงเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะสามนอยมัดรวมก่อนจะเข้าสู่รายการขอเวลานอกจากสองนาที แอดจะเว้าเรื่องความฝันให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง อ่าความฝันแอดฝันตั้งแต่มือเลขออก เท่าปานนี้แอดยังฝันเห็นแบบเก่าอยู่พี่น้องว่ามันจะเป็นแนวใด ฝันหยังแอดค่ะ แอดฝันเห็นตะโลงศพพี่น้อง มีศพบางขึ้นตองวดนี่ฝันว่า ขึ้นไปทั้งเมนเลย อยู่ในโลงมีคนตุยพร้อมพี่น้อง เป็นผู้หญิงเนาะค่ะ แอดได้ฮอดไปล้างหน้าเพิ่น หูว่ามื้อนั้นมันออกห้าน้อยออกสี่ศูนย์เนาะค่ะ หลังจากออกสี่สิบเนาะแอดก็จะฝันเห็นแต่สิ่งนี้ตลอดเลยโลงศพมีศพบ้างบ่มีศพบ้างเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เช่นกันพี่น้อง ฝันเห็นโลงศพ ที่มีศพแต่แอดบ่เห็นดอกว่าบ่ได้เปิดเบิ่ง เนาะค่ะ แต่ในโลงศพนั้น ช้ำไปด้วยน้ำเมือกน้ำเหลืองพี่น้องเอ้ย เนาะค่ะ แอดว่ามันเป็นถ้าฝันเห็นศพนี่ แอดมีโชคอยู่เด้พี่น้อง มันฝันยำยักตั้งแต่คืนต่องวดเท่าปานนี้ยังบ่ทันเศร้าฝันเห็นอยู่ค่ะ แอดมีเม็ดเดียวฟันไว้ถ้าคืนฝันคืนสุดท้ายฝันจังซี่แอดจะฟันให้เม็ดเดียวเลยตอนนี้แอดมีความมั่นมากเนาะค่ะ แต่มันออกห้าน้อยไปแล้วเนาะเม็ดหนึ่งเนาะค่ะ มันมีหลายเม็ดอยู่ดอกพูดถึงว่าเนาะค่ะ มันเป็นมันเลย ถ้าอีก คืนสุดท้ายถ้าแอดฝันแนวนี้เนี่ย แอดสิขอปู่ว่าเอาคืนสุดท้ายเอาให้เฉลย อันคือยังตอนที่อั่นมือนั่นที่แอดเว้ากับปู่เพิ่นแหมค่ะ ว่าขอโชคเพิ่นที่แอดบาไว้ เก้างวดแม่เฮาได้หกงวดพุ่นเด้ค่ะเลขฝันเนาะ ห้าหรือหกนี่ล่ะถ้าแอดจำบ่ผิดห้าห้าเนาะ ค่ะห้างวด แอดก็เลยขอปู่เพิ่นว่าปู่ให้แม่นๆเลยเด้อลูกปึก ลูกตีบ่แตก คืนนั้นแอดฝันเห็นรถส้นกันเนาะคืนที่ตื่นเช้ามาของมือหวยออกศูนย์สี่เนาะพี่น้องที่ตามแอดสิได้ฟังอยู่ อ่าแอดก็เลยบอกปู่ว่าให้ฝันแม่นๆอย่าให้ตีแอดปึกบัดนี้แอดก็ฝันว่ารถ จักส้นกันแต่ยามใดดอก แอดไปพ้อนอนเดียดาดอยู่ป่าเขาจักตายจักยั่ง ที่นี่ เนื่องจากว่าแอดได้เว้าปู่เพิ่นไว้ว่าให้ชัดๆเนาะ อยู่บ่ยาพี่น้องแอดเสือของแอดเนาะแอดศรัทธาปู่เนาะค่ะแอดเสือว่าทุกสิ่งอย่างคือแอดอยู่กับปู่แอดเสือปู่คักพี่น้องนะคะเพราะว่าแอดเห็นดู อยู่บ่ยาอันหมู่นอนเดียดาดอยู่ในป่าเขาลุกขึ้นนั่งเรียงกันสี่คนพี่น้องมื้อนั้น สี่คนนี่แอดรู้เลยว่าบ่แม่นคนเพราะว่าเขาดูแบบนั่งแบบทื่อๆเนาะ แอดตีมื้อนั้นศูนย์สี่เลย เนาะค่ะ ศูนย์สี่เลย ผลปรากฏว่ายามแลงออกห้าศูนย์สี่พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ มื้อนั้น สาวนี่คือกันพี่น้องคันท่านลอตเตอรี่ก็จับไว้เลย จังที่แอดฝันมามันมีอยู่มือหนึ่งที่ฝันว่าขึ้นไปเทิงเมรุล้างหน้าเลย ออกสี่ศูนย์ห้าน้อยมื้อนั้นเนาะค่ะ บัดนี้ก็ฝันมาไม่ได้เห็นเขาแบกโลงแห่โลงศพกายหนาบางเที่ยก็เขาแบกกายหนาหาลางเที่ยก็ ไปงานศพเห็นแต่โลงศพบ่ฮู้จักว่าไผเนาะค่ะแต่เมื่อคืนนี่เห็นโลงศพอยู่เฮียน อ่าเขาเจ้าแม่ยะแม่แม่เพิ่นนี่เป็นลูกเพิ่นนี่เป็นหมู่แอดเนาะค่ะเฮียนบ่ไกลกันกับในบ้านเนาะพี่น้องเป็นหมู่ อ่าบัดนี้ แอดก็เบิ่งน้ำเมือกน้ำเหลืองก็ไหลเต็มอยู่ค่ะบ้านเลขที่เพิ่น เก้าทับหนึ่ง พี่น้องแต่คันแอดฝันเห็นเฮียนเนี่ย มันจะออกหนึ่งแต่ ศูนย์เก้าเนาะ แต่โลงศพนั่นแม่เพิ่น ผู้เฒ่าพร้อมก็สิว่าเป็นศูนย์เก้าอีกแต่ว่าแอด แอดฝันแต่เก่ามันบ่เป็นไปจังซั่นมันเป็นศูนย์สี่แม่พี่น้อง ถ้าเบิ่งความฝันคืนสุดท้ายอีกก่อนเด้อค่ะถ้าพี่น้องมักลอตเตอรี่นี่ แอดสิจังได๋ยังสิได้มันสิเหลือบ่บุเนาะค่ะปานนี้แล้ว ค่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ โอ้โผดโพอีหลีฝันหนึ่งจะขึ้นเลขออกเท่าปานนี้ไหมพี่น้องมาท่านได้เปลี่ยนอยู่เนาะ เราก็ฝันเห็นว่า ไปงานเข้าเจ้าเนื้อนี่กองอยู่เป็นก้อนก้อนบักใหญ่เลยดิแต่ว่าแอดบ่ได้เอานี่พี่น้องแอดเหลียวเห็นของเพิ่น เนื้อหลายเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ค่ะเมื่อวานนี้แอดว่างหาหนึ่งเจ็ดน้อยแหลกมาเทิงหนึ่งเทิงหาเทิงเจ็ด กอดกันออกของเฮาเป็นตัวกลับเนาะค่ะ น้อยสองสี่สองเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งมาอีก เจ็ดมาอีก เนาะค่ะ น้อยสามหกสี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งมาตั้งว่าสามรอบพี่น้องหนึ่งสี่มาสองเทียเนาะค่ะ หามาเทียเดียวเจ็ดมาสองเทียแอดว่างศูนย์กับหาศูนย์บ่มามาแต่หาเนาะค่ะ อ่าเขาซ้ำนั่นของแอดเนาะค่ะ ห้าเจ็ดที่พิเศษเท่านั้นของน้องตาว่างเก่ากับเจ็ดเนาะค่ะ มีเจ็ดหากับสองเจ็ดเนาะพี่น้องของน้องตาบ่มีสองเจ็ดเลยเนาะค่ะ ได้ตั้งแต่เจ็ดสองรอบเนาะค่ะ ฝันโผดฝันโพอีดีได้พี่น้องแอดยัง แอดยังว่าอยู่ตื่นขึ้นมื้อเช้าเอ๊ะมาฝันเห็นแต่แนวนี้ ฝันแนวนี้ก็เพิ่นคือย่ำคักแน่แท้เนาะค่ะ ว้ายแอดก็ว่าแม่นคันบ่ศูนย์สี่ก็ศูนย์เก้าเท่านั้นมันเฮียนเขาเจ้าคักโพด ศพก็อยู่เฮียนเขาเจ้าหลังเก่าแต่แอดเป็นเด็กน้อยพุ่นแม่พี่น้อง ค่ะมื้อนี้แอดว่างศูนย์หกสองวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าอ่าแปด เก้าศูนย์ เก้าแปด สามตัวหางเดียวก็คือสองเก้าเจ็ดเนาะค่ะ สองเก้าตัดได้เด้อพี่น้องนะคะ ตาว่างศูนย์ กับสองมือนี้เนาะค่ะ ศูนย์กับสอง จับคู่เนาะค่ะ ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์หกเนาะค่ะ สองสี่สองแปดสองหกสามตัวหางเดียวคือสองศูนย์หนึ่งเนาะเอาแอดจะให้แคป พี่น้องฝ้าวกลับไปก้อนก็ได้เนาะค่ะเห็นแนวทางแล้วเนาะ เทียมันมากขอโทษขออภัยหลายๆมือนี้สักคำเลยเนาะค่ะ เห็ดหลายแนวจับปลาหลายมือเพิ่นว่าให้แอดเนาะค่ะ อ่าในเมื่อเฮามีหนทางเฮาก็ต้องเอาไว้ก่อนพี่น้อง อย่างน้อยๆเราก็ได้ลงมือทำเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เสียงเพลงกำลังมาได้บ่เนาะพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ แอดก็บ่มีหยังจะมาตอบบุญแทนคุณพี่น้องแต่เลขฝันนี่ แอดจะเน้นอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่แอดฝันมาตั้งแต่ตองวดเลยบ่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ พี่น้องเห็นลอตเตอรี่ก็จับไว้แน่เนาะ ศูนย์สี่ศูนย์เก้าจังสี่แหมแอดอยู่กับหมู่สองคนค่ะอยู่น้ำศพบ่มีผู้ใดอีกเลยเนาะค่ะมีแต่แอดกับหมู่นั่นล่ะลูกสาวเล่านั่นล่ะ อยู่นำกันสองคน ศพก็ตั้งอยู่ทางนอกพี่ดอกว่าได้ตั้งอยู่ในตัวเฮียนได้เอาพี่น้องบ่ได้ตั้งแต่อยู่ชายคาเฮียนอยู่ เฮียนหลังเก่าแต่พวกแอดเป็นเด็กน้อยพุ่น ตอนนี้ก็ใกล้เลขหกเข้าไปแล้วพี่น้อง เนาะค่ะ ก็เลย หรือว่าเลขสิออกตัวเก่าบ่ ศูนย์ศูนย์บ่มาอีกดอกตี้เนาะพี่น้องแต่ว่าแอดมันมันว่าเลขจะมีศูนย์ เนาะค่ะ คันมีศูนย์ สิเป็นอยู่ว่าศูนย์สองแอดกับหมู่แอดสองคนเนาะค่ะพี่น้องไปก้อนก็ได้เด้อค่ะพี่น้องฝ่าวไปก้อนแอดก็ได้เนาะค่ะ อ่าศูนย์สองจังสี่ สิมาได้บ่พี่น้องว่าแต่ศูนย์ศูนย์นี่แอดว่าบ่หนามาอีกดอกเนาะค่ะมันเป็นเลขออกยากอยู่แล้ว ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าไว้ก่อนเลยพี่น้องถ้ามีลอตเตอรี่พอเหลืออยู่เนาะค่ะบ่แน่นอนดอกค่ะแต่งวดที่แล้วเพิ่นรางวัลที่หนึ่งเพิ่นยังเหลืออยู่เพิ่นยังได้ถืออยู่ผู้ขายเนาะค่ะ มันอยู่ที่ดวงเฮานำพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะอยู่ที่ดวง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้แหละมันสิค่ำเนาะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ